Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
ขออนุญาตตัดคีย์ค่ะสถานีที่รับได้ในชุดนี้นะคะ มีท่าน Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform คิวไว้สักครู่ค่ะ เชิญสถานี ว าย แอล ท่านที่สามของค่ำคืนนี้ค่ะ Echo Two Zero November Zulu Papa มีนบุรีเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Net Control นะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ Echo Two Two November Zulu Papa ค่ะ คิว ที เอส เขตมีนบุรีค่ะรับสัญญาณท่านได้ คิว แอล เค ระดับห้าค่ะเสียงไม่กระตุกนะคะชัดเจนค่ะภารกิจที่เหลือราบรื่นนะคะ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม
ด้วยความขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่าน Echo Two Two November Zulu Papa Echo Two Two November Zulu Papa มีนบุรี กรุงเทพมหานคร คิว ที เอส ให้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณการพัฒนาวิสาหกิจกอล์ฟสถานีเขาเดชอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยผ่านสถานี user ของตัวท่านเองเข้ามานะคะ รับท่านใน คิว อาร์ เค ระดับ ห้า ภารกิจที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่นค่ะ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม เชิญท่าน Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform เชิญค่ะ
สวัสดีครับ Echo Two Nine Whiskey Golf จาก Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform บ้านบึงอ่าวน้อยประจวบร่วมทดสอบสัญญาณครับ รับได้ คิว แอล เค ห้า ครับ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม
ด้วยความขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform เมืองประจวบคีรีขันธ์ คิว ที เอส ให้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณกับ Echo Two Nine Whiskey Golf สถานีเอโคเน็ตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยผ่านสถานีลิงก์ของ Hotel Sierra Seven Quebec Whiskey Hotel เข้ามานะคะ รับตอนนี้ คิว อาร์ เค ระดับ ห้า ค่ะ ภารกิจที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม เชิญสถานีต่อไปค่ะ